สวัสดีครับ เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ก็ลงคลิปไปเลยรอบบางหันนี่ นะครับ มาลงอีกเพราะว่ามีคนสงสัยเหลือเกินนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะแต่ว่าจังใดก็ เตือนไว้ก่อนนะครับเด้อว่า เลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะ บ่มีผู้ใดให้หวยได้ แม่นทุกงวดครับผม เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม ติดตามได้ที่เพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ด้วยครับนะ เลขผมแบ่งปันไปแล้วเนาะเลขคาดการณ์6ตัว1 2 4 1 2 0 9 8นะครับ ก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะจริงๆแล้วคอมเมนต์แบบนี้ก็มีหลายอยู่นะครับมีมาประจำมาแหละผมเจอมาหลายรูปแบบนะครับบ่เป็นหยังเข้าใจอยู่ <laughs> เลขหลายแท้ท่านว่าโอ้ย นะครับเป็นหยังต้องลงเลขหลายๆเพื่อความเป็นไปได้ครับ ร้อยทั้งร้อยครับ คนส่วนมากบ่ซื้อเลขตัวเดียวครับซื้อเป็น10พุ่นแหละ เนาะ บางคนที่ทักมาว่า คือเลขหลายตัวเดี๋ยวผู้ใดสิซื้อนำหมด ผมว่าคนนั่นแหละเวลาซื้อบ่ซื้อเลขตัวเดียวดอกนะครับมันก็มีดอกผมว่าคนที่ซื้อเลขตัวเดียวเน้นๆน่ะถือก็ถือผิดก็ผิดนะครับ ก็มีอยู่นะครับผมก็รู้จักหลายคนอยู่ประเภทที่ ตัวเดียว เน้นๆนะครับบ่ถือก็บ่เป็นหยังถือก็ดีใจ นะ วิ่งบนหนึ่งครับที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะ นะครับ วิ่งบนหนึ่ง ล่องศูนย์นะครับ สองตัว สองตัวก็ผมเอาตัวเด่นนะครับ เลขวิ่งนี่ผมคาดการณ์ว่าสิมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ10หรือหน่วยนะครับ นะคาดการณ์ไว้นะ มีความเป็นไปได้เท่าใด 80% ครับ เลข2ตัวนะครับก็ตามนี้ ตามนี้ ถามว่าหลายบ่ มันหลายหม่องใดผมอยากฮู้คือกันว่า <laughs> นะ มันหลายหม่องใด เอา11นำเนี่ย นี่14 10 12 11 19 18มันสิออกเลขเบิ้ลบ่โดย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นไปได้ มันก็มีแต่ว่า เปอร์เซ็นต์มันหน่อยครับถ้าออกเลขเบิ้ลนะ ผมว่าบ่มีแน่นอนแหละ งวดนี้เป็นหวยวันพระคือเก่านะครับหวยวันพระติดต่อกันงวดที่3แล้วนี่นะครับงวดที่ผ่านมากับหวยวันพระคือกัน นะครับงวดวันที่16ที่ผ่านมากับหวยวันพระ ตามนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 6 ตัว กลับด้วยก็เป็น 11 เพราะว่า 1 1บ่ต้องกลับ 11 ตัวนะครับ ถ้าเชื่อมั่นว่ามันสิมาบนคือผมบอกกะว่างบนอย่างเดียว 11 ตัว รวมกับตัวกลับด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากว่างเพื่อลางพร้อมก็ได้นะครับ ก็สิเป็น 22 ตัว ถ้าบ่ตรงกับเลขอัน นะครับ ถ้าบ่ตรงกับเลขอันหรือเลขจ่ายบ่เต็มนี่ก็สิ จังได๋ก็กำไรครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าผมซื้อนะครับ ผมซื้อหลายกว่านี้อีกซื้อหลายก็21ตัวอีก ผมซื้อทีละ30ชุดนะครับ เพราะว่า ผมคำนวณแล้วมันอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับเนาะ ซื้อเลขซื้อหลายตัวโอกาสที่ถูกหวยมันก็หลายนะครับ แต่ว่าถ้าถูกแล้วมันสิได้กำไรหน่อยนะครับ แล้วแต่แนวทางนะครับ แล้วแต่แนวทางของแต่ละคน อันนี้ผมเข้าใจอยู่ บางคนก็อยากได้เน้นๆไปเลยนะครับ ก็นี่เด้เน้นให้แล้วนี่เด้ ส่วน3ตัวครับ3ตัวผมก็สิเน้นนี่แหละ410นี่แหละ120 109 108อันนี้เอาตามเลขวิ่งบนนะครับ เอาตามเลขวิ่งบนนะ มันสิได้ซ้ำนี่แหละ แต่ว่าเลข6ตัวถ้าวิ่นไปเลขชุด3ตัวมันสิได้ทั้งหมด20ชุดครับ ผมวิ่นแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามเด้อ ผมสิวิ่นให้เบิ่งในคลิปนี้แหละ20ชุดนี่หลายบ่หลายครับ แต่ว่าก็กำไรอยู่นะ ถ้าเข้ามา1 2 3 4ได้แล้ว4ชุดเนาะเหลืออีก16ชุด412 410ไม่แล้ว419 418นี่มันมีแล้วนะ410 120มีแล้ว129 128นะครับ209 208 204 098 094ตัวนี้ตามไปเด้อนี่ ตามไปเด้องวดที่แล้วอันมันว่า มันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ <laughs> นะครับ 098 094 091 มีแล้วนะครับ นี่ 091 984 1 2 3 4 5 6 981 อันนี้ผมบอกไปแล้วเนาะในคลิปเมื่อวานนี่เนาะ จากสูตรไหนเนาะนี่เด้ <laughs> นะครับ 981 982 เดี๋ยวเบิ่งกันเพื่อผม บินเลขมั่ว 982 เพื่อมันซ้ำกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 บวกกับ 1 2 3 4 บวกกับ 4 เป็น 17 เลข 3 ชุด 980 มีแล้วนะ 984 โอเค โอเค ที่นี่กับ 8 เนาะ 841 มียัง 810 มีแล้วนะครับ 429 อีก 2 ชุด 428 408 ครับ โอ้โห <laughs> เนาะ วินหัวเลย เวียนหัวเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนเลขล่างผมขออนุญาต เก็บไว้นะครับเนาะ ผมบอกตามตรงเลยเด้อว่าผม ตอนแรกว่าสิบ่เปิดรับสมาชิกดอกนะ แต่ว่ามีคน เขาเสียเงินมานะครับ นะผมก็เลยบอกได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือผมเก็บไว้ให้ สมาชิกที่เขาเปิด สมัครรับข้อมูลมานะครับเด้อบ่ว่ากัน ถ้าผู้ใดบ่สะดวกก็คัดเอาตามนี้แหละ ถามว่ามันหลายบ่นี่เลข 2 ตัวนี่ มันบ่หลายเด้นี่ 1 2 3 4 5 6 เลข 3 ตัวก็เอาแต่ตัวสีแดงก็พอแล้วนะครับถ้าเชื่อมั่นในแนวทางของผมเนาะ นะครับ หรือถ้าบ่เชื่อมั่นก็คัดเอาก็ได้ถ้ามักเลข 6 ตัวนี่นะครับ หรือถ้าเห็นต่างก็บ่ว่ากันนะครับ เขามาเอาข้อมูลซื่อๆก็ได้ นะครับผม หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับเนาะ ก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อถ้าบ่ถูกใจก็ คอมเมนต์ติชมกันได้ครับนะผมสามารถ พยายามที่ ชี้แจงนะครับ ให้ฟังได้หมดนะมันก็แล้วแต่บุคคลเนาะนำไปใส่นะบางคนก็มีเลขกับของอยู่แล้วแหละผมรู้อยู่นะครับพอเข้าใจอยู่แต่ว่าเบิ่งมาเป็นเปรียบเทียบซื่อๆกับเลขตัวเองนะครับ เบิ่งแนวทางของคนอื่นเปรียบเทียบกับตัวเองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมก็เป็นแบบนั้นนะ เลขกับของก็มีอยู่แหละ แต่ว่าเบิ่งของผู้อื่นมาเปรียบเทียบกันซื่อถ้าเลขคือกันโอ้ใจชื้นแล้ว <laughs> นะ เน้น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 สวัสดีครับ